สามเมืองสวยในแคว้นอัลซาสของฝรั่งเศส เมืองแรก Riquewihr เมืองที่สอง Eguisheim และเมืองที่สาม Colmar นี่คือสามเมืองสวยที่เรามาเที่ยวในช่วงคริสต์มาสค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตามพาทุกคนมาที่แคว้น elsass ของฝรั่งเศสนะคะ เราจะมาเที่ยวคริสต์มาส market หรือก็คือ Weihnachtsmarkt กันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ออกทันไหม และนี่ก็คือที่พักแรกของเรานะคะในแคว้น elsass จำชื่อเมืองไม่ได้แล้ว แต่ว่านอนคือใจกลางเมือง แล้วก็เป็นตลาดนัดเขาสวยมากเมื่อกี้เดิน เดี๋ยวจะพาชมที่พักนะคะ ห้องพักอีกชั้นคืออยู่ตรงนี้นะคะ ปีนขึ้นก็คือเป็นหน้าต่างเนาะ นี่ก็คือห้องพักที่เรานอน แล้วก็นี่คือทางขึ้นค่ะ เดี๋ยวนะ แบกกระเป๋าขึ้นมานะคะ ไม่มีลิฟต์ อยากบอกที่พักนี้ไม่มีลิฟต์นะคะ แล้วก็เราก็มาที่ห้องพักกัน เป็นห้องเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะ ฉันจะให้ดูความเก่าเก๋จริงจัง เอ๊ะ เปิดไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ หมุนด้านในเนี่ย อ่า เปิดด้านขวา ดูโบราณมากอะอันนี้ห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือวิวที่บอกว่าต้องปีนขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันสูงต่างระดับกันมากนะคะ <laughs> พอวิวเดี๋ยวนะ ปีนให้ดู เปิดหน้าต่างเนาะ ก็จะได้วิวสวยๆของที่พักค่ะ
ต่อไปนี้ก็คือจะเป็นตลาดนัดของเมือง Riquewihr นะคะ ซึ่งจะเป็นเมืองที่มีความสวยงามอยู่แล้ว แล้วพอมาอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ย ก็มีการตกแต่งได้แบบสวยมากๆ คือสวยจริงๆนะคะ ยังไม่เคยเจอเมืองไหนที่แต่งได้สวยขนาดนี้มาก่อน
อันนี้เป็นร้านขายผ้าปูโต๊ะนะคะ แล้วเขาก็เอาผ้าปูโต๊ะเนี่ยมาตกแต่งทั้งตึก ซึ่งเป็นความคิดที่เจ๋งมาก เห็นข้างหลังไหมคะ คือไฮไลท์ของที่นี่จริงๆ มันสวยมาก ดูความเล่นใหญ่ คือที่ฝรั่งเศสจะแบบการตกแต่งคืออลังการงานสร้างกว่าที่เยอรมันนะคะ ในความตกแต่งของแต่ร้านค้าเนี่ย สามีบอกว่าที่ Alsace เนี่ยจะเป็นเรื่องขึ้นชื่อเกี่ยวกับ Pretzel
Guck mal, kannst du dir Marco?
What is das?
Das ist auch das hier, Cerise. Ja, Kirsch.
อ่า
Oh, schmeckt toll.
โอ้
Mhm.
อืม
Ah, da steht er mit Käseproben.
Möchtest du?
Da war sechs irgendwas, glaube ich. Schmecken auch gut.
อันนี้เป็นร้านขายขนมนะคะ แล้วข้างบนเป็นตุ๊กตา มันก็ดึกๆ มันก็แบบ เออเขาเรียกว่าไงนะ อ่า เคลื่อนไหวได้ น่ารักมาก
อันนี้ก็คือร้านเบเกอรี่ชื่อดังของเมืองนะคะ เราก็แวะเข้ามาเพื่อจะดูว่า เอ้ย เราจะซื้ออะไรชิมได้บ้าง มันก็มีตัวขนมบางอย่าง ซึ่งก็รู้อยู่แล้วเนาะ อย่างเช่น ครัวซองก็คือใครๆก็รู้จักนะคะ เราก็เลยซื้อครัวซองมาลองชิมกัน คือร้านเนี่ยมีแต่คนเข้าตลอดเวลา และนี่ค่ะ ก็ซื้อมาสองอย่างนะคะ เป็นคล้าย อ่า อันนี้เป็นเหมือน Danish แต่เป็นไส้แอปเปิลนะคะ อ่า รสชาติคืออร่อยนุ่มนวลค่ะ ครีมอร่อยมาก เป็นคัสตาร์ดข้างใน อืม
อืม ข้างในเป็นไส้ ข้างในเป็นไส้แอปเปิ้ล
ส่วนตัวนี้เป็นครัวซองนะคะ
Noix de coco
Hm, kann.
นี่นะคะ เป็นครัวซองช็อกโกแลต แล้วก็เป็น cocoa ข้างบน มันจะมีไส้อยู่ข้างในนะ อืม ต้องกินตอนร้อนๆป่ะ เราอยากบอกว่า มันกรอบมาก
Kommt da weiß.
ครีมคัสตาร์ด ครีมคัสตาร์ดอร่อย อืม มีคัสตาร์ดครีม
Hm.
เช้าวันถัดมาเราก็ตื่นเช้ากันมาเช็คเอาท์แล้วก็กิน breakfast กันไปแล้ว แผนที่นะคะของตลาดคริสต์มาสในใกล้ๆกับ Colmar นะคะ ตรงนี้ก็คือเมืองต่างๆค่ะที่เขาว่าเขามีจัดเอาไว้ ซึ่งเราก็ไปไม่ได้หมดนะคะ ไปอยู่ได้ไม่กี่ที่ แล้วก็แวะอีกครั้งกับร้านเบเกอรี่ร้านเดิมใกล้กับที่โรงแรมเรามากค่ะ ตอนเช้านี้เขาก็อบขนมปังใหม่ๆนะคะ เราซื้อเจ้าครัวซองพิตาชิโอมาชิมกันค่ะ มาดูกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
Ja, von Pistachio. โอ้ Custard mit Pistachio. อืม อืม mit Likör auch.
Hm. Hm.
Gut, gut.
Gut.
โอเค
เมืองที่สองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Eguisheim ค่ะ นี่คือจุดที่เราอยู่นะคะ ต้องเดินเข้าไปในเมือง เมืองจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เดินรอบครบได้ เป็นเมืองที่เป็น inspiration ให้กับการ์ตูนภาพยนตร์เรื่อง Beauty and the Beast นะคะ ก็จะมีพลุตรงกลางเมืองค่ะ ว่าแล้วไปตะลุยดูกันในเมืองกันเลยค่ะ มาที่ฝรั่งเศสแล้วเจอป้ายแบบนี้นะคะ นี่แปลว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่สวยที่สุดของฝรั่งเศสค่ะ เป็นใบออกตรามาเลยนะคะ ซึ่งรับรองได้ว่าสวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตรอกแล้วก็จุดไฮไลท์ของเมืองกันค่ะ และนี่ค่ะเป็นไฮไลท์ของเมืองนะคะ จะเป็นตรอกแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะมากค่ะ และหลังจากนี้นะคะเราก็เดินไปตามตรอกของเมืองนะคะ ไปเรื่อยๆ บ้านก็จะเป็นอารมณ์บ้านเก่าโบราณที่เป็นฮักเป็น Fachwerkhäuser ในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งเมืองเลย แล้วก็เดินรอบเป็นวงกลม ก็จะกลับมายังจุดแรกที่เราเริ่มต้นเดินด้วยค่ะ บางบ้านเขาก็ตกแต่งนะคะ ตกแต่งอลังการเช่นกัน แต่บางบ้านก็อาจจะไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่เลย แต่เอาเป็นว่าโดยรอบแล้วการมาเที่ยวเมืองนี้ก็คือสนุกค่ะ ทุกบ้านเกือบจะทุกบ้านเนี่ยเขาก็จะร่วมมือกันในการตกแต่งให้ดูเข้ากับธีมเข้ากับบรรยากาศของคริสต์มาสนะคะ และนี่เราก็กลับมายังจุดเริ่มต้นของเราแล้วค่ะ ก็คือวนมาหนึ่งรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำพุของตัวเมืองกันค่ะ นี่ค่ะน้ำพุของใจกลางเมืองนะคะ ที่เป็น inspiration ให้กับหนังการ์ตูนแล้วก็หนังภาพยนตร์คนมาถ่ายกันเยอะค่ะ ตรงจุดนี้เพราะถือเป็นจุดไฮไลท์ของเมืองเหมือนกัน เห็นแบบนี้แล้วอยากร้องเพลงแบบ Little Town มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มเป็นตลาดคริสต์มาสเล็กๆของเมืองนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก ถ้าเทียบกับเมืองอีกเมืองแรกก็คือ Riquewihr แล้วคือเล็กกว่ามากค่ะ
ตอนนี้มากันที่ Colmar นะคะ ก็เป็นอีกตลาดนัดหนึ่งที่เขาบอกว่าเออควรจะมาดูกันก็มาถึงแล้วค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงเมือง Colmar กันแล้วนะคะ ตลาดคริสต์มาสของที่นี่ก็ตามเมืองใหญ่ก็จะแตกต่างจากเมือง Riquewihr แล้วก็เมือง Eguisheim ไปเลยนะคะ นี่คือตลาดคริสต์มาสที่เขาจะจัดก็ถือว่ามีขนาดใหญ่พอควรเลยค่ะ อาจจะพอๆใหญ่พอๆกับที่โคโลนเลยก็ด้วยซ้ำ เรามาดูกันนะคะว่ามีจุดไหนบ้างอะไรบ้างที่เขาจัดงานนะคะ มาถึงจุดนี้ก็โดนด้วยการตกแต่งก็อลังแล้วค่ะ เป็นทางน้ำนะคะ แล้วเขาก็มีการตกแต่งตลอดแนวทางตรงนี้ พร้อมกับบ้านเก่านะคะ โอ้โห คุณสวยน่ารัก และตรงนี้ค่ะก็ไฮไลท์ค่ะ ตรง ตรงนี้พอหันหลังกลับไปก็จะเจออย่างนี้ค่ะ ตึกนะคะ โดนตกแต่งด้วยตุ๊กตาด้วยของทุกสิ่งอย่าง คือมันดูแบบว้าว Amazing มากๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลานของตลาดคริสต์มาสอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีขี่ม้าค่ะ ก็น่ารักมาก เป็นกิจกรรมที่ทำกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์ของเมืองนะคะ ที่เรียกว่า Little Venice ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานแล้วเราก็จะเห็นตึกนะคะ ทรงโบราณแล้วก็ติดกับแม่น้ำค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันค่ะ จุดนี้ถ่ายกันแบบอีลุงตุงนางมากค่ะคุณ หลังจากนั้นเราก็เดินมาตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็แวะซื้อขนมเจ้าตัวนี้ค่ะ ขนมมาการูนนะคะ
เป็นมะพร้าวกับไข่ขาว ก็ที่นี่เหมือนจะชอบกินกันมาก มีเยอะมาก เราก็เลยซื้อมาชิมกัน เราเอารสพิตาชิโอ das ist พิตาชิโอนะคะ
Ja.
ไหนอะ
Schmeckt man aber.
ได้กลิ่นแต่มะพร้าว <laughs> เหมือนกินขนมโสมนัสหรือบ้าบิ่นกรอบอ่ะ อันนี้เป็น rum raisin นะคะ
Amazing. Hm.
rum raisin แบบเจ๋งอ่ะ โอ้
Cool.
บูท
Feine.
คือมีเหล้ารัมแล้วมีลูกเกดอยู่ในนั้น อันนี้รส
Oder das war Früchte.
รสกล้วยนะคะ ไม่รู้กล้วยหรือไม่ก็เป็นผลไม้ Passion fruit ค่ะ เป็นรส passion fruit อืม
Was für das von?
อันนี้คือรส banana ใส่ chocolate chip นะคะ passion fruit เมื่อกี้ก็คือ passion แบบเต็มปาก อืม รสรส banana ก็อร่อย อืม rum raisin
หลังจากกินขนมชาร์จพลังกันแล้ว เราก็มาเดินกันต่อค่ะ ตรงย่านนี้ก็ยังคงอยู่บริเวณใจกลางเมืองเหมือนเดิมนะคะ แต่อยู่หลังศาลาว่าการเมืองค่ะ มันจะมีทางให้เดินข้ามเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะพอสมควรค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของตลาดคริสต์มาสสามเมืองในแคว้นอัลซาสนะคะ ชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของตามด้วยนะคะ วันนี้ตามขอลาตัวไปก่อนค่ะ ว่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงคริสต์มาสและวันปีใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.